โอเค เริ่มอัดอย่างวะโอเค น่าจะเริ่มอัดแล้วล่ะโอเค โดดไหนดีวะเนี่ย แมปเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยทุกคน ไม่รู้ว่ะ ความ ส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อะแบบแมปมันใหญ่นะ แต่ปืนแม่งแบบแทบไม่มีเลยอะ ไอห่าแบบ <laughs> ไม่ ไม่แน่ใจอะไม่ค่อยชอบอะ โดดไหนดีวะ ลงไหนดีเนี่ย มีตัวปะวะ มีนี่หว่า ไอเชี่ยเอ้ยแม่งถึงพื้นก่อนแน่เลยอ่ะทุกคน ไม่ยอมหรอก ไปดีไปดี เฮ้ย ไอ้เอ้ยอยู่ไหนวะ แม่งถึงพื้นก่อนนะ เอ้ย แม่งถึงพื้นก่อนชิบหายละเอ้ย โอ้โห ได้อะไรเนี่ย ยู เอ็ม พี ไม่ใช่ดิปืนหอยอะไรไม่รู้ เออ เกือบ ไหนมันได้อะไรวะ ซองแหละ เฮ้ย ซองควงเลยเหรอ โอ้โห ถ้าแบบมันยิงโดนผมนี่ผมตายได้เลยนะเนี่ย ฝั่งนู้นก็มีตัวนะทุกคน ไม่มีปืนไกลเลย เอาไงดีวะ ปืนอะไรดี โอ้ ไม่มีปืนไกลเลยอะฮัลโหล ปืนไกลอยู่ไหน โอ้ ได้ Barrett แต่ไม่ค่อยอยากเล่นนะ อืม ก็ต้องเล่นแล้วแหละ เพราะว่าเราไม่มีปืนไกลอะเนาะ Barrett ยิง Barrett ไม่ค่อยโดนด้วยอะทุกคน อืม แต่ก็ต้องนั่นแหละก็ต้องเล่นแล้ว โอ้ย ไปไปไปฟาร์มหาปืนอื่นอะถ้ามีปืนอื่นก็ปืนอ่ะเจอแล้ว Woodpecker เอาดีกว่า skin นี้น่าจะดีที่สุดแล้ว เอ้ย ใครตอดวะ โอ้โห ยาไม่มีด้วย ตอดไปหนึ่งทีก็ยิงไม่โดนนะทุกคน เพราะว่าไม่มียามาดิ ตอดแป๊บน่ะ พอตอดแม่งรู้อ่ะ เหมือนแม่งรู้อ่ะ <laughs> ลงไปหาไปเปิดกล่องไอ้นี่ยา แชวบเกือบละ ไปเปิดกล่องดีกว่า เผื่อแบบมียาให้ ไอวอลไม่มีนะทุกคน โอ้โห น่าจะตุยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมเกิดแล้วกันทุกคน โอเคเกิดละ โอ้ย ไอวอลไม่มี เกมนี้น่าจะได้แค่ประมาณสามคิวแหละ เออ น่าจะสามคิวอ่ะ บาง บางคนแบบว่าเข้ามาดูคลิปผมเงี้ย บางทีอาจจะดูไม่จบแบบ หรือว่าดูจบเงี้ย บางคนก็บอก เฮ้ย มึงฆ่าได้น้อย มึงกล้าลงได้ไงวะ มึงไม่อายเหรอ ผมจะตอบไปเลยว่า ผมไม่อายนะทุกคน เพราะว่า มันก็แบบ เพราะมันเป็นความสามารถอะ เออ แบบเราฆ่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นน่ะ เราไม่จำเป็นต้องแบบ ฆ่าแบบ เขาเรียกอะไรอะ ฆ่าเยอะๆอะ เออ ถ้าแบบ ถ้าต้องฆ่าเยอะใช่ไหม ถึงแบบจะมีคนดูอะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่จำเป็นอะเนาะ ไม่มีปืนเลยปืนอะไรปะเฮ้ยไอ้ห่ากับระเบิดโอ้โหเกือบตาย ใช่ป่ะทุกคนมา แบบมันจำเป็นด้วยเหรอต้องแบบฆ่าเยอะแล้วลงคลิปถึงจะแบบมีคนดูอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นหรอกเนาะเราแบบ อยากทำก็ทำไปเลยเนาะความคิดคนเราอ่ะอย่าไปเหมือนกันมากถ้าเหมือนกันเขาว่าเราก๊อปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะ โอเคเข้าเรื่องช่างแม่งเถอะ <laughs> เรามาเล่นเกมมันต่อดีกว่านอกเรื่องไปเยอะละมาไปฟาร์มต่อทุกคน เฮ้ย airdrop ฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวเราไปเก็บกันเดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บนึง โอ้ย มีตัวแน่นอนเลยใครดูดีมีแน่นอน มีว่ะ เฮ้ย มีตัวนี่ว่ะ มีตัวนะคนเดี๋ยวผมจะส่อง scope ยิงหัวแม่ง โคตรเอาอ่ะเออส่อง scope ยิงหัวฟาร์มเสร็จเราก็ต้องวิ่งเข้าวงนะโอ้โหวงแม่งเร็วมากเลยเนาะ อืม ฟาร์มเรื่อยๆทุกคนของไม่มีก็ไอ้นี่แหละ ผมมาสองคนนะลืมบอกไปเลยอ่ะอืม ก็ก็อาการเริ่มดีแล้วทุกคนเริ่มแบบหายเป็นน้ำมูกแล้วก็ไออย่างเงี้ยเออเริ่มแบบพูดเริ่มคล่องขึ้นอ่ะต่างจากไอ้สองคลิปที่แล้วอ่ะพูดขัดขัดติดติดๆอะเนาะ ที่วงบีบตรงนี้พอดีเลยถ้าแบบไม่มีที่ชุบแต่ก่อนนี้ผมแคมป์เลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแบบกลัวแคมป์หรอกมีตัวว่าเฮ้ยมีตัวนี่มา โขบมองแล้วก็เปิดไปด้วย นี่แน่ตายป่ะตายเฮ้ยตายป่ะ ไปดีไปดีกลัวเวลาเฮ้ยน่าจะมีตัวอีกอะตรงไอ้วอลมีอยู่แล้วไปไปไป เฮ้ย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  นี่ไงนี่ไงตัวว่าแล้วมันต้องมี โอ้ยิงไม่ได้ว่ะทุกคนติด นี่แน่นี่แน่เข้าหัวเม็ดหนึ่งดาว เจาะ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  เร็วเข้าเร็ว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 โอ้โหเจาะไอ้วอลช้ามากเลยทุกคน ผมไม่ได้คิวนะเนี่ยโอ้กูจะอดคิวมาวะ โอ้ยแม่งมาชุบแล้วว่ะโอ้ยังไงเนี่ยโอ้อดคิวจริงด้วย โอ้แม่งดันแม่งเลยรอแหละมาดิโอ้ซองควงชิบหายแล้วทุกคน เออ โอ้ย ทำไมซองมันยิงโอ้โหยิงโดนหัวนี่ว่ะ จบแล้วโหเฮ้ยผมมีที่ชุบนี่ว่ะ โหและซองควงอย่างแรงเนี่ยนะยิงไกลด้วยนะดูดิทุกคน
โอเคก็จบไปแล้วนะครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมหรือว่าเข้ามาดูก็อะไรก็แล้วแต่ครับผมขอบคุณมากครับ ถึงไม่มีคนดูผมก็จะลงนะครับทุกคนปัจจุบันยอด sub ของผมก็อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบ sub นะครับทุกคนสามร้อย sub ยังไงก็ถึง นะครับ ก็ฝากติดตามฝากผลงานด้วยนะครับไม่ติดตามไม่เป็นไรขอแค่มาดูหรือมารับชมคลิปผมผมก็ดีใจแล้วครับขอบคุณครับ